มันต้องถ่าย
ไปนั่งไหนได้ไหม
ดังได้ครับ
นั่งไหนนั่งอาจารย์คงอ่ะ
เอาพี่นั่ง
เออมันต้องอย่างนี้
นั่งเอาหลังขึ้นไหมเอาหลังขึ้น
อย่างนี้
มันโดนมันเหมือนเก๋
อ๋ออันนี้คือตกเตียง
ข้างแตะบนนี้
อ๋ออันนี้คือตกเตียง
ได้นี่แตะเต็มฝ่ามือเลยครับแตะเต็มฝ่ามือ
มาแตะ
มองขึ้นไปข้างบนอุ้ย
โอ้พี่แตะได้ได้
ไม่เป็นไรพี่อ๋อย
เติดพี่เก๋มองกล้องเลยครับมองกล้อง
เดี๋ยวไหม
ขอโทษค่ะขอโทษไปแล้วค่ะ
ออกมาเป็นไงวะ
พี่อ๋อยไม่ใบขยายไว้ครึ่งนึงอ่ะ
เป็นไงออกมา
ไม่ต้องทำหน้าตกใจอันนึง
บาดเจ็บ
ทำหน้าเหมือนตายอ่ะทำหน้าแบบตกเตียงอ่ะหล่นลงมาจากเตียงอ่ะ อันนั้นแบ่งเออโอเค
เก่งเนาะ เหนื่อยไหม
ประโยชน์ต้องมีประโยชน์
เหนื่อยไหม
ไม่ไม่อยากลุก
อย่าเพิ่งขยับครับอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ
ไปศิลปินมาเราจะถ่ายบ้าง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะ
ศิลปินมาเราจะถ่ายบ้าง
หัวมาตรงนี้
จะถ่ายแต่ไม่รู้
ขึ้นมานิดนึงครับลองให้ขา
มันน่าจะตก
ให้ขาตรงทีนี้ตะแคงไปหาฝาผนังครับลำตัวแต่ฝาผนังทีนี้ยกมือซ้ายขึ้นบนนี้เอามือขวามาข้างหน้าครับ ทีนี้ยกมือ
ไว้ตะแคงตึก
ทีนี้
ไว้ตะแคงตึกนะครับ
เงยนิดนึงครับเงยนิดนึงอย่างนั้นแหละ
โอ้สไปเดอร์ไบ
หนึ่งสอง
ติดมือติดมือ
เอาก่อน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 
อ่ะก็เลยเลย
มองกล้องมองกล้อง
ตะคิวกินพอดี
โอ้ยสุภวัฒน์ลงทุนนะสุภวัฒน์
โอเค โอเคครับ
สลบหมดสภาพ
ไม่อยากลุกเลย
โอ้ยพี่อ้อยพี่อ้อย